ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ ขอกำลังใจด้วยฮะ เขาเข้าไปยังอะ ในห้องที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ด้านซ้ายเนี่ย เขาไม่ยิงบอทวะ ล้มหนึ่ง ล้มสอง ผ่าตัดแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผ่าตัดก่อนเพื่อน ตายโอเค ก็จะหมดตี้ละ หมวกม่วงด้วยนี่หว่า M4 กระสุนฟ้านะครับเป็น SVD เอาเป่าเขามาเลย กระโดดไปปึ๊บอยู่ข้างล่างครับนี่ง่ายไหมตรงนี้ โอเคกดเข้าไป นี่ครับจะเป็นกล่องลักษณะอย่างนี้เลย กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมคนเดิม Hasun Gamer วันนี้เราก็อยู่ในเกม Delta Force นะครับอยู่ในโหมด Operation นะครับผู้ชมเป็นโหมดที่เป็นโหมดเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนะครับเราลงไปฟาร์มทรัพยากรแล้วก็กลับมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการไปฟาร์มกล่องสุ่ม เป็นหมวก5กับเกราะ5นะครับก็จะเป็นกล่องตัวนี้ นี่ครับกล่องในลักษณะแบบนี้เลย กล่องหนึ่งจะสุ่มได้เกราะอีกกล่องหนึ่งจะสุ่มได้หมวก เป็นเวล5นะครับสีทอง หรือเรียกว่าหมวกทองหรือเกราะทองก็ได้ครับเป็น2ชิ้นนี้สามารถไปได้ฟรีไม่ต้องมีกุญแจไม่ต้องมีคีย์การ์ดเรามาเริ่มจากอันดับแรกนะผู้ชมมันอยู่ในด่านของ Zero Dam นะผู้ชมนะนี่ตรงนี้ครับด่าน Zero Dam แล้วก็กดเข้ามาในโหมด Easy ก็ได้นะครับ Normal ก็ได้แต่ว่าผมจะเลือกในโหมด Easy เพราะเราไปฟาร์มของนะครับไม่จำเป็นต้องไปสู้รบกับใครเอาแรงออกก็ได้ครับเพื่อที่จะเราจะไม่เจอแบบตึงเกินไปผมแบบหลังจากที่เลือกด่านแล้วก็เซตของที่เราจะต้องเอาไปเนี่ยก็จะมีดังนี้นะผู้ชมปืน ผมเล่นเป็น Desert นะครับหรือว่าใครจะเล่นปืนอะไรที่ถูกๆก็ได้ผมเล่นเป็น Desert แล้วกัน ในส่วนกระสุนที่ผมใช้จะเป็นกระสุนสีเขียวนะครับเอาไว้ยิงบอทแค่นั้นถ้าเจอคนเลี่ยงเราเลี่ยงได้นะครับแต่ถ้าปะทะผมจะใช้เป็นกระสุนม่วงแล้วก็เอาไว้ใน safe เวลาเราตายมันจะได้ไม่ตกนะครับจะตกแค่ในแม็กเราแค่นั้นสำหรับใครที่ซื้อกระสุนแพงแล้วมันแพงเกินไปให้เอามาไว้ใน safe เพราะว่าเวลาเราตายเนี่ยมันจะได้ไม่ตกแล้วก็ในส่วนของยาผมเอาไปแค่2อันนะครับเป็นผ่าตัดยาเราจะไม่ใช้นะครับเราจะใช้เป็นหมอ ในการรักษา ส่วนหมวกผมใช้เป็นนะนี่แล้วกันครับเอาไว้กันหัวเฉยนะครับอันนี้ถูกๆพอก็ได้ครับเอาไว้แบบ หรือใครจะไม่ใส่ไปก็ได้ครับแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นของบอทเลยก็ได้กระเป๋าเนี่ยแนะนำสีเขียวขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราต้องแบกเกราะกับหมวกกลับมานะเป็นกล่องส่วนอันนี้ก็ใส่ไปพอเป็นพิธีนะครับเซตก็จะประมาณนี้ กระเป๋าเนี่ยผมแนะนำให้ ใส่กล่อง2กล่องนี้ได้นะครับ รวมกันใน8ช่องแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับ อันนี้ใส่ได้อยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้สำหรับเซตที่เราจะเอาไปลงกันนะครับ ส่วนตัวละครผมแนะนำเป็นหมอนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อยารักษาตัวเองนะครับ หรือจะเป็นตัววิ่งเร็วก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องซื้อยาไปด้วย เพราะตัวนี้จะเน้นวิ่งเร็ว วิ่งไปจุดที่เราจะเก็บเกราะเก็บหมวกเร็วนะครับคุณผู้ชม ผมจะเล่นเป็นหมอ เราก็กดสตาร์ทไปเลย เอาว่ะมาละ เราจะได้เป็นหมอนะคุณผู้ชมนะ ผมหวังอย่างเดียวเลย อย่าเจอคนนะครับ จริงๆทำตอนหลังท้ายเกมก็ได้นะ แบบมาดัก แต่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฟาร์มปกติ โอเค จุดเกิดจุดนี้สวยนะคุณผู้ชมนะ จุดเกิดเนี้ยสวยมาก จุดที่เราจะไปเดี๋ยวจะเป็นตรงนี้คุณผู้ชมนี่ตรงนี้ เป็นจุดเอาหมวก ถ้าเริ่มฝั่งเนี้ยโซนเนี้ยให้เราไปตรงนี้ แต่ถ้าเริ่มฝั่งเนี้ยให้มาตรงนี้ เกาะจะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปเอา เดี๋ยวเริ่มจากหมวกก่อนตรงนี้ เริ่มจุดแรกจุดตรงนี้เลย ตรงปลายดาบตรงนี้ครับ จะมีเลข4อยู่ โอเค จุดต่อไปอยู่บนหลังคาครับ ให้ดูตรงนี้ เลข3ตรงนี้ครับ บางคนอาจจะเป็นเลขอื่น อันนี้นะ เลข3ตรงนี้นะครับ เราได้4แล้วก็3จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ เงียบมุมขอบหน้าต่างเลข1 4 3 1ให้มากดรหัสตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็หยิบคีย์การ์ดตรงนี้มา ปึ๊บ หลังจากหยิบคีย์การ์ดแล้วเนี่ย จุดต่อไปให้เรามาตรงนี้เลยครับ เดินตามผมมาข้างล่างตรงนี้ เดินตรงนี้ ตรงนี้เราจะปลอดคนอยู่ถ้าผ่านตรงนี้ได้ แล้วก็ถือมีดครับฟัน แล้วก็ลงไป ต้องรีบครับชิวๆเดินฟาร์มไปเรื่อย เช็คมุมเผื่อมีคนดักครับ เผื่อมีคนดัก ตรงนี้กระโดดลงเลยครับ ปั๊บ กดย่องฟังเสียงเรื่อยๆเผื่อมีนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินนะผู้ชม เนี่ย เห็นปะเราอยู่ใต้ดินเนี่ย เดินมาเรื่อยฮะ แล้วก็ใช้คีย์การ์ดเปิดห้องนี้ครับ มับก็ให้ ก็เก็บคีย์การ์ดอีกครับ ปึ๊บ คีย์การ์ดใบนี้สามารถเราใส่เซฟได้ แต่ว่าตาหน้าใช้ไม่ได้ครับ ผมแนะนำให้เอาไว้ตรงนี้แหละ มันเอาไปใช้รอบถัดไปไม่ได้ โอเค เราก็ขึ้นบันไดมา ตรงนี้มีคนดักปะเนี่ย อย่านะ อย่านะ มีปืนนะเว้ย เดินครับ เดินชิดมา ฝั่งนี้เนี่ยจะมีคนเกิดอยู่ครับ ต้องระวังนะผู้ชมนะ บอทครับ บอท โอเค ตรงนี้ระวังจระเข้นะผู้ชม นี่ไง เห็นปะ ระวังมันงับ จุดต่อไปนะผู้ชม หลังจากที่เอาคีย์การ์ดห้องนั้นมาแล้วให้ใช่ไหมให้มาตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ mark ไว้เลยเนี่ย ห้องนี้ครับ เดินเข้าไปแล้ว เลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดมาจะมีห้องตรงนี้ให้สแกนอยู่ ตรงนี้แหละคือจุดที่ยากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะเจอคนไง ถ้าเจอบอทไม่ใช่ปัญหาหรอกที่ผมว่านะ ต้องดูด้วยว่ามี safe ไหมตรงนี้ แป๊บนึงขออนุญาตดูแป๊บ มีเสียงยิงครับ มี safe ตรงนี้แสดงว่ามีคนแน่นอน เนี่ยจุดที่เราไปคือห้องนั้นครับ ห้องนั้น ห้องนั้น โอเค เปิดนะ เปิดนะ เข้ามาตรงนี้จะมีคีย์การ์ดครับ มุมนี้ ปึ๊บ หลังจากเอาเสร็จครับ รีบเลย รีบเพ่นเลย โอเค ต่อไปเนี่ยให้เราไปตรงนี้ครับผู้ชมนี่ตรงนี้ หลังจากที่เราเอาตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ให้เราไปหลังนี้ ผมจะเดินอ้อมฝั่งนี้เอา บอทตรงนี้ต้องระวังด้วยนะ เผื่อมันยิงเรา โอเค น่าจะเคลียร์ละ จุดสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเนาะ ตรงไม้ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้ครับ สแกน โอเค กดเข้าไป นี่ครับ จะเป็นกล่องลักษณะอย่างนี้เลย ให้เราหยิบมาครับ สวย ภายในก็จะเป็นหมวกนะครับ เนี่ย เห็นไหม เป็นการสุ่มนะครับ นี่ เป็นการสุ่มระหว่างเงิน 5,000 แล้วก็หมวก ถ้าเกลือก็ได้ 5,000 ถ้าโชคดีก็ได้หมวก โอเค บทสรุปนะครับ ให้เรามาตรงนี้ใส่รหัส พอใส่รหัสเสร็จเนี่ย เดินมาท่อ แล้วก็ลงท่อตรงนี้ครับ เนี่ย ลงท่อตรงนี้นะ เดินปุ๊บลงท่อมาก็จะเอาคีย์การ์ดอีกตรงนึงแถวๆนี้แหละ แถวๆใต้ดินนะครับ พอเอาเสร็จเนี่ยให้เรามาตรงนี้ นี่ ห้องนี้ station ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปไขคีย์การ์ด พอไขแล้วก็เก็บคีย์การ์ดเสร็จก็มาตรงผมนะครับ ตีไม้ลงมาข้างล่าง แล้วก็สแกนแล้วก็เก็บกล่อง โอเค อันนี้คือจุดหมวก ต่อไปเนี่ยจุดตำแหน่งของจุดเกาะจะอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมบอกแต่ต้นเกมแล้วตรงนี้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงจุดนี้เป็นจุดปะทะเหมือนกันครับ ต้องคอยระวังด้วยนะผู้ชม โอเค ผมมาถึงแล้ว บริเวณนี้ เป็นจุดเอาเกาะ เป็นกล่อง อันดับแรกนะผู้ชมให้คุณผู้ชมเนี่ยมาปีนกล่องตรงนี้แล้วก็ปีนบันไดขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็ชำเลืองว่ามีคนไหม หลังจากนั้นก็โดดไปเรื่อยๆครับตรงนี้ครับ ตามผมมาเลย โอเค แล้วก็มีกล่องตรงนี้ให้เก็บนะครับ เก็บได้นะตรงนี้ ถ้าแบบ ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ แล้วก็ปีนมา แล้วก็แอบตรงนี้ก่อน พักเพิ่ม stamina แล้วก็ส่องคนไปด้วยนะครับ ตอนนี้มีโอกาสได้ยิงฟรีนะ แบบถ้าเจอคนก็ยิงฟรีได้นะครับ โอเค พอพัก stamina เสร็จให้เดินไปครับ แล้วขึ้นตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็กระโดดไปตรงนี้ครับ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีรูปดาบตรงนี้ กระโดดไป ปึ๊บ อยู่ข้างล่างครับ นี่ ง่ายไหมตรงนี้ เก็บเลย นี่ครับ เราก็ได้มา2กล่อง กล่องนึงจะเป็นหมวก อีกกล่องนึงเนี่ยจะเป็นเกราะ โอเค ครบนะครับ ครบนะครับ แล้วก็กระโดดตรงนี้ ใครจะฟาร์มต่อก็โดดลงไปข้างล่างได้เลย เนี่ยมันจะมีรูข้างล่างให้โดดลง แต่ถ้าใครจะออกนะครับ ออกตรงนี้เนี่ย ตามผมมาเลยครับ กระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ เหยียบตรงนี้ แล้วก็ก่อนปีนต้องส่องก่อนนะผู้ชมนะ ต้องแบบละเอียดรอบคอบนิดนึง โอเค ไม่มีคนก็ปีน ถือมีดได้ก็ดีครับ ตรงนี้ก็กระโดดมาตรงนี้ฮะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้หลบได้ กำบังได้ ตรงนั้นบอท โอเค ตรงนี้กระโดดเสียเลือดนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นหมอก็ไม่มีปัญหา ฉีดไป ตรงนี้ก็ ปีน นี่จะง่ายละ ตรงนี้นี่ยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้ กระโดดปุ๊บ เหยียบแท่งเหล็กตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็กด zipline ขึ้นไป ตามสไตล์พวกเรา ตรงนี้แบบมุมสูงนะครับ ตรงนี้คือน่าจะปลอดภัยละ 99% ตรงนี้มีรังนกครับ สามารถฟาร์มได้นะครับ ตรงนี้ เผื่อได้ของทองไง โอเค แฟลชไดสีฟ้าก็ยังดีฮะ มา ถ้าจะลงไปก็ลงตรงนี้ได้นะครับ นี่ แล้วก็ zipline ตรงนี้ออกไป อันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตรงนี้ หรือถ้าใครเกิดบริเวณเนี้ย ให้มาตัวนี้แล้วก็ zipline ลงไปเอาเกาะก่อนก็ได้นะผู้ชมเนาะ มันไปได้2ทาง โอเค อันนี้ก็เป็นจุดออกเรานะผู้ชมเนาะ ที่เราจะมาออก ก่อนออกตรงนี้น่าจะมีคนเกิดนั่นไงจริงด้วย มีคนฟาร์ม มีคนเกิดตรงนี้นะ แต่เขาไม่ได้เอาเกาะเขาไม่รู้ไง อันนึงตรงนี้ก็เป็นจุดออกของผมนะครับ เกิดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยน้ำหนักห้ามเกิน 50 กิโลนะครับ ถ้าใครฟาร์มตัวแน่นๆมาอาจจะต้อง ทิ้งของนะครับ หรือว่าก็ไปออกจุดอื่นแทนได้ ตามสถานการณ์ครับ ตอนนี้ก็จบหลักสูตรแล้วคุณผู้ชมเนาะ zero dam หมวกเกราะทอง ผลประกอบการอาจจะไม่เยอะนะครับ เราไปฟาร์มของมาใช้นะครับ แล้วก็ปืนเราไปแค่นี้เห็นไหม ได้มาแล้วครับคุณผู้ชมอีก2กล่อง อันนี้เป็น2กล่องที่ผมเคยมีมาให้ละตอนต้นคลิปนะครับ อันนี้2กล่องใหม่ เป็นกล่องเกราะกับกล่องหมวกนะครับ แล้วก็เปิดมาแล้ว2ตัวนี้ ผมก็ฟาร์มเอามาเล่นเรื่อยๆครับ ฟาร์มเอามาใช้ได้ เราไม่ต้องเปลืองเงินซื้อนะครับ เราฟาร์ม ตายก็ไม่เสียอะไร เพราะว่ามันมีไฮไลท์ที่ผมฆ่าคนได้ด้วยปืนพกด้วยนะครับ เดี๋ยว ชมท้ายคลิปแล้วกันนะ เป็นไฮไลท์นะผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าความเกลือเนี่ยมันอยู่กับผมตลอดไปหรือเปล่านะครับ จัดมา มาบนั่นไง 5,000 บาท สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่